สวัสดีครับ ทุกท่านที่เคารพครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการทาง YouTube ตาตุ๋ยพระสมเด็จนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องความศรัทธาและความเชื่อมั่นต่อสมเด็จปู่โตนะครับ ผมมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในสมเด็จปู่โตมาตั้งแต่เรียนชั้นมัธยมนะครับ เรียนมัธยม อยู่บ้านนอก ก็จนกว่าจนเรียนจบนะครับ นั้นมัธยมก็ไปต่อที่อาชีวะ พอจบอาชีวะมาก็เขามีการสมัครช่วงนั้นบูมมากนะครับ พวกที่เรียนช่างกลเรียนพาณิชย์กำลังบูมนะครับ เพราะรัฐบาลยุคนั้นเขาต้องการผู้ที่จบสายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นช่างเครื่องยนต์ ช่างไฟฟ้า ช่างวิทยุ จบพาณิชยการนี่นะครับ ผมก็จบมาเขาก็ประกาศรับสมัคร ผมก็เลยมาสมัครเป็นตำรวจช่างรถยนต์ เอาความรู้แผนกเครื่องยนต์มาสอบ ก็ผ่านนะครับ ได้เป็นตำรวจ ก็ดำเนินชีวิตเรื่อยมานะครับ ก็ได้มีโอกาสพอเป็นรับราชการแล้ว ก็มีโอกาสนึกถึงสมเด็จโตที่เราชื่นชอบนะครับ ที่เราชื่นชอบก็ไปกราบท่านเรื่อยที่วัดระฆัง ก็ไปกราบว่างๆผมก็ปลีกเวลาไปกราบท่านนะครับ ไปกราบท่านไปลูบไปคลำองค์ท่านองค์ที่อยู่ศาลาเล็กนะครับศาลาเล็กที่ว่ามีรูปปู่โตอยู่ที่คนนิยมไปกราบนั่นแหละครับ ก็ไปลูบไปคลำไปกระซิบท่านโอ้ยหลวงปู่ลูกมากราบก็ได้มากราบ ลูกคงไม่มีปัญญาได้ครอบครองพระสมเด็จของท่านหรอกเพราะองค์หนึ่ง10 ล้าน20 ล้านนะครับ ในสมัยเก่านะครับ ก็มาช่วงบูมก็ช่วงองค์ละ50 ล้าน ช่วงรัฐบาลชาติชายนะครับ ช่วงหัวหน้าพรรคกิจสังคมนายมนตรีพงษ์พาณิชย์ แล้วก็คุณเนวินชิดชอบนะครับ ที่ได้เช่าพระสมเด็จวัดระฆังไปในราคาองค์ละ50 ล้านนะครับ ก็ผมก็นับถือท่านเรื่อยมานะว่างๆผมก็ไปกราบท่านจนกระทั่งผมมีลูกมีหลานนะครับ มีหลาน วันนั้นก็พาหลานไปกราบกับแฟน หลานยังตัวเล็กอยู่นะครับยังเดินตะลุ่มตะลุ่มอยู่ หลานชาย ก็ไปอีกนะครับผมก็ไปเรื่อยนะไปวัดระฆัง ก็ไปอีก ก็ไปกราบท่าน ฝากหลานให้เป็นลูกของท่าน สมเด็จปู่โตผมเอาหลานมาฝากเป็นลูกเต้าท่านนะ เป็นลูกหลานท่านผมก็ในนามที่เคารพเป็นลูกหลานท่านคนหนึ่ง ก็เอาลูกหลานมาฝากเป็นลูกท่านเป็นลูกหลานท่าน ก็ขอให้เด็กคนนี้มีความเจริญก้าวหน้าทำอะไรก็ขอให้สำเร็จทุกอย่าง นะครับ ตลอดจนครอบครัวนะครับ ก็ขอให้ครอบครัวของลูกประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างให้เจริญก้าวหน้าอยู่ดีมีสุขผมก็ว่าไป นะครับ นี่คือความศรัทธาและความเชื่อมั่นในตัวผมนะครับ ผมก็ดำเนินเรื่อยไปชีวิต หลานก็ไปหลานก็ชอบว่ายน้ำเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเป็นนักกีฬาว่ายน้ำก็หลานก็เรียนหนังสือก็ไม่ค่อยเก่ง เรียนหนังสือก็ไม่ค่อยเก่ง แต่หลานก็มีวิชาที่ติดตัวก็คือเป็นนักว่ายน้ำ ในสมัยนั้น ไปสอบเข้าโรงเรียนหอวังก็ว่ายน้ำก็สอบเข้าได้ จบจากหอวังม.3 ไปต่อม.4 5 6 ที่ประสานมิตร ประสานที่สาธิตประสานมิตรก็เอาว่ายน้ำไปสอบ ฝ่ายพละศึกษาก็ได้เรียนจบมานะครับ นี่ก็เป็นความสำเร็จอีกหนึ่งอย่างที่ผมบนบานศาลกล่าวต่อ สมเด็จปู่โตนะครับ แล้วก็ลูกเต้าก็มาทำธุรกิจ ก็ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง ลูกก็ถามว่าพ่อธุรกิจเราจะไปไหวไหม ผมก็บอกว่าไปไหวลูกทำไปเลยบอกให้เดี๋ยวพ่อจะช่วยอุ้มชูให้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ ผมก็บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมก็บอกกล่าวสมเด็จปู่โตนี่แหละ บอกสมเด็จปู่โตบอกธุรกิจของลูกสาวที่จะทำเนี่ย ก็ขอให้ราบรื่น ไปด้วยดี อย่าให้มีอุปสรรคขอให้ เงินทองไหลมาเทมาให้ผู้คนนิยมชมชอบนะหลวงปู่นะหลวงปู่ท่านนะ ก็บอกกล่าวหลวงปู่โต ก็ลูกสาวก็ดำเนินธุรกิจกับลูกเขยก็ ไปได้ดีตลอด นี่ก็เป็นความเชื่อมั่นและศรัทธาของผมนะครับ เป็นความเชื่อมั่นศรัทธาผมต่อสมเด็จปู่โต นะครับ แล้วก็ ชีวิตหักเห มาเจอผู้บังคับบัญชา ที่เป็น นายนะครับ ที่ท่านชอบพระสมเด็จท่านก็สืบสานพระสมเด็จมาจากตระกูลของท่านนะครับมา ก็มาพบกับเจ้านาย ก็ท่านก็สั่งสอน ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้นะครับ ท่านก็ถ่ายทอดให้เพราะเพื่อนท่านก็มีแต่ คนที่เก่งๆพระสมเด็จระดับประเทศนะครับ ก็บอกศึกษากับท่าน ท่านก็ได้มอบพระสมเด็จให้ผม ก็มีหลายองค์หลายชุดนะครับมอบให้แบ่งมา ให้ผม ท่านก็บอกว่า ถ้า ใครอยากได้ก็ถ้าเป็นข้าราชการทหารตำรวจก็ ให้เขาไป นะครับ ในราคาที่จับต้องได้ว่าอย่างนี้ ผมก็ยึดถือคำนี้มาตลอดนะครับ แล้วท่านก็บอกว่าถ้า เรามีของดี อยู่ในตัว มีสมเด็จของแท้ ก็ควรจะหาวิธีการเผยแผ่ ให้คนรู้จัก ท่านก็ว่ามา บ่ายแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเล่น Facebook ก็ไม่เป็นเล่นไลน์เล่นอะไรก็ไม่เป็นผมก็เลยมาศึกษา ถามเด็กๆสมัยใหม่ ก็เลยพอรู้บ้างก็ได้เลยลง Facebook โชว์พระสมเด็จในนาม มีเปิดรับสมาชิกเป็นเพื่อนก็ ในนามขุมทรัพย์สมเด็จแห่งประเทศไทยก็ทำโชว์พระไป ไม่น่าเชื่อ3 วัน 3 วัน 3 วันมีเพื่อนเต็ม 5,000 เต็มเหยียดเลย นี่ก็เป็นความ มั่นใจหรือว่าความศรัทธาที่มีต่อสมเด็จโต ทุกคนที่เห็นผมโชว์พระเขาก็ ขอมาเป็นเพื่อนก็ภูมิใจนะครับ สำหรับเจ้านายของผมนี่ต้นตระกูลของท่านก็คือ ตระกูลเสนีวงศ์ณ อยุธยาก็คือ ท่านมนตรีเสนีวงศ์ณ อยุธยาท่านเป็นนายพลนะครับ พลตำรวจตรีเสนีวงศ์ณ อยุธยา ท่านก็สืบเชื้อราชสกุลมาจาก กรมหลวงเสนีบริรักษ์ กรมหลวงเสนีบริรักษ์นี่ท่านก็อยู่ที่วังหลังนะครับท่านก็เป็น ท่านก็เล่าให้ผมฟังว่าราชตระกูลของท่านก็เป็นผู้อุปัฏฐากผู้ดูแล สมเด็จปู่โตมาโดยตลอดนะครับ การสร้างพระสร้างอะไรทุกที่สมเด็จโตสร้าง ก็มีท่านเสกรมหมื่นอะไรกรมหลวงเสนีบริรักษ์เนี่ยเป็น ญาติท่านก็ ร่วมด้วยทุกครั้งนะครับรับรู้และร่วมด้วย ในการสร้างพระของสมเด็จโตนะครับ ก็นี่แหละครับ ความศรัทธาและเชื่อมั่น ก็ให้ผม บังเกิดมีพระสมเด็จ จากที่ราคาแพงๆไม่มีโอกาสที่เป็นเจ้าของ ก็มีสมเด็จไว้ในครอบครอง พอประมาณนะครับ แล้วผมก็ได้เนื่องจากว่ามีพระสมเด็จผมก็ได้สอบหา อาจารย์นะครับเขาก็ ถ้าอาจารย์ระดับประเทศเป็นผู้อบรมสั่งสอนผมมา ก็หลายหลายอาจารย์นะครับที่มอบความรู้ให้ระดับประเทศทั้งนั้นเลยนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งเขามีการเปิดอบรม อบรมเกี่ยวกับพระเครื่องของสมเด็จโต ของกระทรวงศึกษาธิการสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการจัดขึ้น อบรมศึกษาแล้วก็สอบ มีการสอบผ่านหรือไม่นะครับ คนที่ตกก็มี คนที่ได้ก็มีนะครับใครที่สอบผ่านคะแนนตามเกณฑ์ก็ได้ไป ก็ได้รู้จักพระ โดยที่ มีอาจารย์แล้วก็ออกใบประกาศให้ ครบถ้วนบริบูรณ์นะครับ ได้รู้หลักได้รู้พระเครื่องของสมเด็จโตว่ามีอะไรบ้าง ที่ท่านสร้างขึ้นมาเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังท่านก็มีไม่ใช่เฉพาะพระสมเด็จนะครับ นี่ก็คือความศรัทธาที่มีต่อสมเด็จปู่โตนะครับ บางทีผมก็นอนผมก็ เคยเห็นท่านมาหาผมนะ ผมโชว์พระ บางทีผมก็โชว์พระที่ผมได้มาจากเจ้านายนะครับ มาให้มาผมก็โชว์ไปเรื่อย โชว์ไปเรื่อยโชว์ไปเรื่อย ที่บังเอิญบางวันผมนอนนี่ผมก็เห็นสมเด็จโตนอนหงายหงายสมเด็จโตก็ลอยมาอยู่บนตัวผมบนเพดาน ท่านก็นั่งเป็นนั่งขัดสมาธิแบบที่เราเคยเห็นในรูปนะ ขัดสมาธิก็มองมาที่ผมผมก็ยกมือไหว้ท่าน โอ้สมเด็จโตเป็นบุญที่มาหา ท่านก็ไม่ว่าอะไร ท่านคงจะเข้าใจดีว่าไอ้หนูเองทำถูกต้องแล้วเว้ยบอก คงจะทำเองทำถูกต้องแล้วที่โชว์พระของแท้ให้ปุถุชนให้ประชาชนเขาดูทั่วโลก นะครับ ว่าของแท้เป็นอย่างนี้ผมคิดเอานั้นเนี่ยผมคิดเอานั้นที่ท่านมาปรากฏให้ผมเห็น ท่านที่มาปรากฏตัวให้ผมเห็นอย่างนี้เวลาผมนอนอยู่นี่ เป็นจำนวนถึง3 ครั้งนะครับ เวลาผมโชว์พระอะไรที่แปลกๆที่คนไม่มี ท่านจะมา อย่างสมเด็จ ผมตั้งชื่อว่าสมเด็จ5อรหันต์ผมมีอยู่5 องค์ ผมก็โชว์ใน Facebook ก็โชว์ไป5 องค์ มันเป็นสมเด็จที่มีโค้ดเป็นระฆังเก่ามากเป็นยุคต้นเลยมั้ง เก่ามากที่ได้มา ท่านก็ สรุปแล้วท่านก็มาหาผม3 ครั้ง คือครั้งสุดท้ายก็ที่โรงพยาบาลนะครับที่โรงพยาบาล ผมพายายพาแฟนผมนี่แหละ ไปผ่าต้อกระจก ต้อที่เป็นต้อ พอวันจะกลับ หมอให้กลับบ้านผมก็นอนเล่นอยู่โซฟานี่แหละนอนรอหมอหมอบอก ให้จัดการเดี๋ยวรอพนักงานเขาจัดการเรื่องเงินเรื่องทองแล้วก็เรื่องคำแนะนำจากหมอ รออยู่ผมก็นอนอยู่โซฟา สมเด็จโตก็มาอีกแหละมาอยู่บนผมนอนโซฟานอนหงายท้องเงี้ยนอนหงาย ท่านก็อยู่บนนี่รอนั่งขัดสมาธิมองมาท่านก็ยิ้มใส่ผม ผมก็บอกแม่ ผมบอกยายเอ้ย ปู่โตมาหาเราอีกแล้ว ยายเขายกมือไหว้โอ้สมเด็จมาเยี่ยม สมเด็จปู่โตมาเยี่ยมยายพูดว่าได้ยกมือ โอ้ยยายยกมือเป็นบุญนะสมเด็จปู่โตยายก็ยกมือว่ามาเยี่ยมมา เยี่ยมเยียน มารับรู้ว่าเราจะกลับสองตายายจะกลับแล้ว ขนาดนี้เลยนะครับผมก็นี่แหละคือบุญบารมีของผมที่มีความเชื่อมั่น ต่อสมเด็จปู่โตก็เล่ากันฟังนะครับไม่มีอะไรวันนี้ก็เล่าแบบสนุกสนุกนะครับ ในรายการของตาตุ๋ยพระสมเด็จ ส่วนท่านที่ชื่นชอบ แบบนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ กดไลค์กดแชร์ให้ผมบ้างนะครับ ว่าผมก็จะมีหาสิ่งดีๆมาเล่าเกี่ยวกับพระสมเด็จ ในตำรา ที่ผมมีอยู่เยอะแยะนะครับตำรา มีแต่เล่มแพงๆทั้งนั้นนะผมซื้อมาเล่มละ 2,000 3,000 4,000 5,000 แต่เล่มที่แพงที่สุดหาไม่ได้เลยคือของตียมบวาย หนังสือของตียมบวายนี่ ปัจจุบันนี่หลักหมื่น หลักหมื่นหลายหมื่นนะ หลักหมื่นขึ้นนะครับไม่รู้ขึ้นเท่าไหร่ ผมหายังไงก็หาไม่ได้ หายังไงก็หาไม่ได้ หาทั่วกรุงเทพเลยไปหาเดินหา ก็หลายปีแล้วนะครับเดินหาก็หาไม่เจอเขาบอกบางคนเขาก็บอกโอ้ยลุง อย่ามาหาเลยมันไม่ได้หรอกมันไม่มีหรอกคนมีเขาก็เก็บไว้มันมีน้อยก็ไม่มา ตามร้านมันไม่มีหรอกถ้าจะ สั่งก็ต้องสั่งก็องค์หนึ่งก็เล่มหนึ่งก็หลายหมื่นว่าอย่างนี้ ที่ผมอยากได้เพราะอะไรเพราะว่า เขาบันทึกเขาบอกว่าหนังสือตียมวายเขาจะบันทึกไว้ละเอียดมากเกี่ยวกับสมเด็จปู่โตเพราะเขาบันทึกจากปากคำของ ศิษย์ใกล้ชิดคือพระธรรมถาวรนี่แหละครับ นะครับ ผมก็หาไม่ได้หรอกผมก็คงไม่มีได้แล้วผมก็เลยโทรไปหานายที่นายที่เป็น ราชสกุลเสนีวงศ์นี่แหละ บอกเจ้านายมีหนังสือของ สมเด็จ ของสมเด็จปู่โตของตียมบวายไหม ท่านก็บอกที่กูมีไว้มีเขาบอก ผมก็ ท่านก็เอามาให้ท่านก็นัดกันที่เซ็นทรัล รามอินทรานะครับไปนั่งกินกาแฟคุยกันท่านเอาหนังสือมาให้ผม ผมก็มาอ่านมาอ่านมาอ่านจนเข้าใจนะครับจนเข้าใจหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ได้มอบไว้ที่ผมนี่แหละ ผมก็ อ่านจน อ่านแล้วอ่านอีกนะครับ อ่านแล้วอ่านอีกจนให้มันบางทีมันก็จำได้โดยที่เรา อ่านบ่อยๆนะครับ นี่แหละครับก็เล่าสู่กันฟังนะครับว่า หนังสือที่ผมหาไม่ได้ ก็ได้นะครับก็ได้มานะครับก็ได้มา ก็เป็นอย่างนี้แหละครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยเราเสมอ นะครับและท่านที่ เช่าสมเด็จจากผมไปก็มีหลายท่านมีทุกภาคทั่วประเทศนะครับ ต่างประเทศก็มีนะครับ ผมก็ไม่คนเด่นดังแล้วใครขอเช่ามาผมก็ให้ไปนะครับอยากได้อะไรก็ได้ให้ไปนะครับก็ ช่วยๆกันไปก็อยากได้ก็ไม่ว่าปัญหาก็ไม่มีปัญหาแต่ไปแล้วเขาก็มีตอบกลับมาว่าดีทุกคนนะว่ามีโอ้พุทธคุณสุดยอดปาฏิหาริย์เกิดเขาว่าอย่างนี้นะ ผมก็ได้แต่ภูมิใจนะครับ บางคนก็ไปร่ำไปรวยค้าขายจากที่ไม่มีคนได้สมเด็จไป คล้องคอไปไว้ในบูชา ไปแขวนไปคล้องคอห้อยคอเขาก็โอ้คนมาเยอะเยอะแยะร้านต่างประเทศขายของ เขาก็ว่ามาผมก็ว่าตามเขานะครับ เอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วล่ะครับ คุยมากก็ไม่ดีนี่ก็10 กว่านาทีแล้ว นะครับเดี๋ยวท่านจะเบื่อก็เอาไว้โอกาสหน้าจะหาเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับพระสมเด็จนี่ครับ ก็อย่าลืมนะครับหากท่านสนใจ ก็ พระสมเด็จก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 099 830 5338 099 830 5338 นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีคนลูกศิษย์ลูกหา บางทีก็เอาพระมาให้ดูก็โอเค นะครับเขาไม่ดูไม่ออกเราก็ดูฟันตรงให้เขา แล้วก็ได้งานที่ผ่านมาก็เป็นกรรมการตัดสินพระสมเด็จ นะครับ ก็เขาก็เชิญมาก็ไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาก็ โอกาสหน้าพบกันใหม่อย่าลืมนะครับท่านชอบ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ตาตุ๋ยพระสมเด็จก็ขอลาท่านก่อน สวัสดีครับ